สวัสดีแฟนๆ ช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์การแข่งขัน วี ที วี Cup สองพันยี่สิบสี่ นัดที่สาวๆ นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ต้องเจอกับทีมที่ค่อนข้างหนักอย่างทีม NB ที่มีบิชเตียน หรือที่คนไทยเรียกกันว่าบิดตู้เย็น เป็นผู้เล่นในทีมด้วยนะครับ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมานะครับ ก็ปรากฏว่าทีมสาวๆ ยู ยี่สิบ ของไทย ก็พ่ายแพ้ไป สาม เซตรวดที่สกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ทำให้ทีม NB นะครับเข้ารอบรองชนะเลิศไปแล้วครับ ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมานะครับ ก็มีสื่อเวียดนามนะครับได้ลงข่าวผลการแข่งขันไว้ ว่าทีม NB ชนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อชาวเวียดนามได้อ่านข่าวแล้วนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นเป็นเช่นไรกันบ้าง ไปรับชมกันดีกว่าครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ยินดีด้วยนะ NB มันเยี่ยมมาก ส่วนความคิดเห็นที่สองนะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า ขอแสดงความยินดีกับบิชเตียน และเพื่อนร่วมทีมของเขาด้วยนะ ส่วนความคิดเห็นที่สามนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามาแสดงความยินดีนะครับ แต่เข้ามาแสดงความกังวลว่า เมื่อเห็นว่าเลทันทุยได้รับบาดเจ็บที่ไหล่หรือแขน ฉันก็กังวล ซึ่งเลทันทุยที่ว่านี้นะครับ ก็คือผู้เล่นทีมชาติหญิงเวียดนาม อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เล่นตำแหน่ง Middle Blocker นั่นเองครับ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวไปถึงบิชเตียนว่า น่าทึ่งมากที่ได้เห็นบิชเตียนตีบอล พลังของเขาแข็งแกร่งและเด็ดขาด ถ้ามีบิชเตียน การโจมตีของทีมชาติเวียดนามก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาก ซึ่งความคิดเห็นต่อมานะครับ ก็ยังมากล่าวถึงบิชเตียนอีกว่า บิชเตียนตีบอลด้วยความเร็วน้อยกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เธอไม่ได้ไปต่างประเทศให้ทุกคนชื่นชม แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับเข้ามาเสริมว่าเป็นพลังทุบที่แข็งแกร่งที่สุดในเวียดนามตอนนี้เลย แล้วก็มีมาเสริมอีกว่าบิชเตียนพลังไม่ด้อยไปกว่าสตาร์ระดับโลกเลย แล้วก็มีมาเสริมอีกนะครับว่าบิชเตียนเหงื่อยังไม่ออกเลย และเสริมสุดท้ายนะครับก็ได้มากล่าวว่าไอดอลบิชเตียนเก่งที่สุดเสมอ ฮิฮิฮิ ซึ่งตรงนี้แอดก็เห็นด้วยนะครับว่าบิชเตียนเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างที่เขาว่ากันว่าก็ได้นะครับว่าบิชเตียนเนี่ยเอาข้าวหลามหนองมนมาแอบกินในสนามประจำ ส่วนความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านนี้นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวหลังจบการแข่งขันว่า เขาบอกว่าเวียดนามเผชิญหน้ากับเด็ก และหมายเลขสิบเป็นผู้ชาย เมื่อเขาแพ้เขาก็รู้สึกอายนั่นแหละ มันขมขื่นนะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบว่า ชนะแล้วอย่าได้แคร์ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็มีชาวเวียดนามที่ออกมากล่าวเชิงปรามนะครับ เพื่อไม่ให้ทีมเวียดนามหลงระเริงว่า อย่าหลับไหลกับชัยชนะ เพราะไทยแลนด์ยังเป็นแค่ ยู ยี่สิบ จึงยังเด็ก จึงเทียบกับเวียดนามไม่ได้ เวียดนามก็ต้องชนะอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเจอทีม high class ของไทย เวียดนามก็ต้องชนะให้ได้ด้วย เพราะพวกเขาอยู่ที่อันดับ สิบห้า ของโลก และความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ก็ได้มากล่าวสั้นๆว่า ยู ยี่สิบ เวียดนามยังสู้ ยู ยี่สิบ ของไทยไม่ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับ แอดคิดว่าเขาหมายถึงว่าถ้าเทียบรุ่นเดียวกัน รุ่นต่อรุ่น ปอนต่อปอน ทีมชาติเวียดนามยังด้อยกว่านั่นเองครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ ที่แอดนำมาให้ได้รับชมกันนะครับ ยังไงพรุ่งนี้ก็ตามเชียร์น้องๆ ยู ยี่สิบ ของไทยกันต่อไปนะครับ เวลา ห้าโมงเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แอดคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ